ตอนนี้เรามาสำรวจพื้นที่ที่จะมาพักกันวันที่ 19 เมษายน นี้นะครับ เราเดินทางมาถึงที่รีสอร์ทนานาหรือว่านานารีสอร์ทอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับซุ้มประตูทางเข้าประมาณนี้นะครับ ครับจากด้านหน้าสู่ทางเข้า นี่คือบรรยากาศ นานา เค้ง เป็นบรรยากาศของลานที่จะมาคาเฟ่ด้านหน้าที่พักเราจะเข้าไปด้านในอีก ซุ้มบรรยากาศ เป็นซุ้มด้านหน้าที่เราจะมาติดต่อเพื่อการเช็คอิน เราจะเห็นซุ้มที่สวยงามมีสาวสวย ยืนอยู่ด้านหน้านะครับ
Welcome to Lobby นะคะ ตามมาเลยค่ะ
เห็นคุณผู้หญิงในชุดไฮโซ
นะคะเราก็มาติดต่อ สวัสดีค่ะ
น่ารักมาก นะครับ เดี๋ยวยังพี่หน่อยเดี๋ยวเลยเขารออยู่นี่เหรอ อ๋อให้รอที่นี่
ช่วยเบาเสียงเครื่องเสียงให้ผมหน่อยเพราะว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามเขาจะโทรร้องเรียน
ครับก็ อันนี้เรามา present กันอยู่ตรง
เครื่องเสียง มีด้วยเหรอตรงนี้
ไม่มีครับเผื่อคุณอาเอามาเองไงแต่ว่าต้องแบบขออนุญาต
อ๋อ
ตอนนี้ทางฝ่ายขายก็พาเรานั่งรถกบ
45
รถกอล์ฟหรือรถกบนะ
รถคลาสกันรถคลาส
รถคาร์ดไปดูห้
ต้องจัดเลี้ยง
องจัดเลี้ยงแล้วก็ที่พักนะครับ ก็คณะอย่างที่เรียนมาคุณผู้หญิงมาด้วยนะคุณผู้หญิง
มาดูสถานที่นะคะที่นานารีสอร์ทค่ะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นห้องจัดเลี้ยงครับตรงนี้เป็นลานจอดรถ ท่านไหนที่กินเหล้าแล้วชอบทิ้งตัวครับผมแนะนำให้เอาไว้ห้องข้างบน เวลากินเลี้ยงเสร็จแล้วอะเราหิ้วไปนอนง่าย
ใกล้หน่อย
อ๋อก็คือเหตุผลก็คือถ้าเกิดอ้วกจะได้ไม่เปื้อนห้องนอน
เปื้อนอยู่แล้วถ้าอ้วกอะครับปรับหนักด้วย
ตอนนี้
<laughs>
แต่ก่อนอันนี้เป็นห้องจัดเลี้ยงครับ
อันนี้ก็เป็นห้องจัดเลี้ยงมีชื่อห้องไหมเนี่ย
เชิญค่ะ
ห้อง12ครับ
อ่าฮะ ก็โอเคนะก็ถือว่าไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกิน
เชิญ
กำลังสวยสำหรับ100 ท่านเลยครับ
อือฮึ
ใช่ครับเป็นโต๊ะกลมทำเป็นโต๊ะกลมจะอ้าแปะที่
ข้างหลังเป็นจอ
จอจะซ่อนอยู่ข้างใน
ไวนิลไอ้เป็นจอสำหรับฉายโปรเจคเตอร์ได้มีหัวโปรเจคเตอร์ให้ใช้
ใช่ครับ มีครับถ้ามี present ก็แจ้งมาคุณอาเตรียมคอมพิวเตอร์มาแล้วกันนะครับ
ใช้ได้เนาะ โอเค
ส่วนเครื่องเสียงวันนั้นน่ะตัว control จะอยู่ฝั่งนี้ครับ
อือฮึ
แล้วก็เครื่องเสียงจะมีหมดครับมีหมดครับ
โอเคตรงนั้นไม่ค่อยซีเรียสไม่เป็นไร
เครื่องเสียงคาราโอเกะไม่เคยถูก complain ว่าไม่ดี
โอเค
โอเค
เครื่องเสียงดีดีครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเองเราให้สมาคมเครื่องเสียงของทางแก่งกระจานเข้ามาทำให้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงวันนั้นจะรู้กัน
เลย
เพราะหูผมเนี่ยเคยฟัง
มีพวกเยอะๆดีกว่า
มาระดับหนึ่งก็โอเค กองผู้หญิงที่จิตใจเป็นผู้ชาย
ถ้าจะใช้สไลด์ก็คุณอาบอกผมมาผมจะได้แปลงงานให้
ก็คงใช้เฉพาะหัวฉายกับจอ
ได้เลยครับ
ไม่ใช่ปัญหาตรงนั้นอาจจะมีนิดนึง สวยงาม
ไปดูห้องต่อไหมครับ
ค่ะ
สวยงามคุณผู้หญิง
นี่นะคะ
คุณผู้หญิงเพิ่งมาจากญี่ปุ่นด้วยกันลงเครื่องมา จากสุวรรณภูมิ
เวทีกำลังดีเลยค่ะ
ดีนะจ๊ะ
ทำเหยื่อเตรียมถังน้ำแข็ง
อ๋อเด็กๆเขาเล่นถึงกี่โมง
แล้วก็ 5 ทุ่มครับ
5 ทุ่มอ๋อโอเค
เขาจะต้อง
ไม่เป็นไรก็5 ทุ่มก็คงไปแล้วเดี๋ยว5 ทุ่มคงย้ายไปนู่นแหละ
ใช่เพราะว่าผมจะมีเด็กดูแลที่อยู่ตรงนี้ถึง5 ทุ่ม
อาจจะเลทตั้งนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ย้ายไปนู่นแล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่อะเด็กๆผมมันจะฉลาดมันจะเตรียมถังมันจะเตรียมเหยื่อแล้วมันก็จะเอาโซดาใส่เอาอะไรใส่แล้วก็จะเอาขึ้นโต๊ะลูกค้าไว้
กินข้าวต้ม แล้วเขาจะเอากระเป๋าสตางค์มาด้วยป่ะ
นะ
เอารับลิฟต์
อ๋อ อ๋อ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
โซนนี้กี่ห้องครับเนี่ย
ตอนนี้เราจองไว้แค่14ห้องครับ
โซนนี้นะ
ใช่ครับ
14ห้องสำหรับชอบเมาหนัก
สำหรับแบบชายโสดหนุ่มโสดอะไรอย่างเงี้ยครับที่มาคนเดียวแล้วก็มาจอยคบใจห้องกับเพื่อนเอา
แล้วรถกอล์ฟนี่มีบริการกี่โมงครับ
หรือไม่
ทั้งคืนครับ
ทั้งคืนนะ
เพราะว่าจะมีรปภอยู่เขาก็จะขับให้ทั้งคืน
โอเค
ก็เป็นโซนที่พัก
ห้อง
405 นะครับ
อันนี้จะเป็นโซนแรกนะคะ ที่มันใกล้กับที่เราจัด ปาร์ตี้กันนะคะมา
ครับที่ห้องชัดพาร์ตี้
เข้ามาดูเลยค่ะ
เข้ามาดูครับ
อันนี้ ปกติให้นอนสี่ท่านแต่ว่าก็พิเศษให้นอนสองคน
อ๋อ
นะครับห้องละสองคนเหมาะสำหรับหนุ่มโสดที่มาคนเดียวโสดหรือว่าใครที่มาคนเดียวจะเอามานอนคู่กัน
เออนอนสี่คนก็ได้
อย่างเงี้ยครับก็จะจัดเป็นห้องนี้
นี่ค่ะเตียงอย่างนุ่มค่ะ
สวยงามนี่
บึ๊บ
คุณผู้หญิงทดลองนั่งเตียงดูแล้วว่านุ่ม แต่ว่าเดี๋ยวถึงวันนั้นบางเตียงอาจจะมีเข้มมุดทิ่มไว้ ต้องคุณผู้หญิงต้องระวังนะเข้มมันจะทิ่มตูด
ชอบไหม ถ่าย ถ่ายตู้เย็นทีวี
ครับก็
มินิบาร์ไม่มีอะไรเลยไม่ต้องห่วง
สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีตู้เย็นขนาดเล็กไว้เผื่อแช่
ยังมองไม่เห็น
มีทีวีให้มีตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านะคะ
นี่สำหรับใส่เสื้อ
Wi-Fi
มาดูห้องน้ำ
เล็กมาก
ใส่เสื้อผ้ากระจก
ค่ะ กระจกนะคะไว้
Wi-Fi
แต่ง
แต่งตัวนะคะนี่ค่ะ
หน้า
ห้องน้ำค่ะห้องน้ำ
เดี๋ยว ตรงนี้
จากุชชี่เราจะมีจากุชชี่
ไม่มีจากุชี่นะคะแต่ว่าห้องน้ำกว้างขวางค่ะ
นี่อ่างเนี้ยอ่างเนี้ย อ่างเนี้ยจากุชชี่
มีอ่างล้างหน้าเด็ก
มีอ่างล้างเด็ก
ชักโครกค่ะ นั่งปลดทุกข์ตรงนี้นะคะ
เอาลองนอนในนั้นดูได้เย็นไหม
ใช่ ครับนี่สภาพห้องนะครับที่มีเตียงคู่หรือว่า2เตียงใหญ่ออกจากห้องน้ำ
เพราะว่า
ทานหวาน
มันจะเจอตู้ผ้าตู้เสื้อผ้า
ใช่ครับเป็นหัว
ชุดกาแฟ
ราคาคณะที่เป็นหัว
ค่ะ
มี Wi-Fi มีทีวีแล้วก็ยังมีการร้อนเร็วให้ด้วยที่สำคัญที่นี่มีรีโมทให้2อันเลยนะจะบอกให้นะ
มีหลายโซนนะอันนี้เรานำเสนอโซนแรกนะคะเราจะไปโซนอื่นกันต่อ
นี่แหละครับปัญหาอะไรพอมีรีโมทสองอัน
ยังไปอีกโซนหนึ่ง
อันนี้จะเป็นโซนสีเขาเรียกว่าห้องอะไรคะ
Family ครับ
Family นะคะนี่จะเป็นโซนห้อง
Family
Family นะคะ
ครับสำหรับ
ตรงนี้กี่ห้องนะ
14
14
14 ห้อง
แบบนี้มี14ห้องท่านที่อาจจะมาคู่แล้วมาครอบครัวก็สามารถปูผ้านอนที่พื้นต่อได้อีก
อ่ะรองเท้าเหรอ
ขอโทษนะคะ
ใส่ไปหมดเลย
ไม่เป็นไรครับ เอากุญแจออกมาด้วยค่ะไม่ได้
ตั้งแต่เขามาครอบครัวใหญ่เขาน่าจะได้
ร่มรื่นด้วย
คือบรรยากาศท่ามกลาง
ไปดูด้านนี้ครับ
ป่าที่เป็นธรรมชาติ
คือที่บอกว่าให้หนุ่มโสด
และที่สำคัญน้องเขาเป็นชาวสมุทรสงคราม
ได้ใช่ไหม แล้วหลังจาก
ชาวอะไรนะ
น่ารักมาก
สมุทรสงครามค่ะโอเค
สมุทรสงคราม
หนึ่งคนที่อยู่ตอนนี้ก็จะรวมมาอยู่ตรงนี้แหละแน่นอน
ค่ะ อันนี้ก็
ก็คือโซน Family มีทั้งหมด
14 ห้อง
14 ห้อง
14ห้อง14ห้องก็คือ28เตียง ในห้องแต่ละห้องที่มี2เตียงใหญ่เนี่ยสามารถเสริมที่ตรงกลางได้ผ้าปู
มันก็จะคล้ายๆกันแหละ
หรือมีเสี
คล้ายกันหมด
ยมาปูนอนได้ ธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นทางภาคใต้เนี่ย เขาจะมีใบพลูใบใหญ่มากปูนอนได้
เอา
ผมเห็นมาแล้ว
ทำเดี๋ยวโอเคให้จบนะผมไม่ต้องไปพูดต่อแล้ว
ครับ
ไม่ต้อง
ปูนอนได้เลยในห้องเนี่ยสามารถมีใบพลูมาปูนอนได้เพราะว่าใบพลูเนี่ยให้ปูนอนนะไม่ให้คน ปูตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่
นะคะ นี่ต้องสาระค่ะ
ต้นนี้เป็นต้นสาระเป็นไม้ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นไม้ห่วงห้ามแล้วเป็นไม้ป่า แต่ว่าสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาต ปลูกแล้วมันจะทำให้พวกที่ไม่มีสาระ
ก็จะมีสาระ
กับการสาระ
มีสาระอยู่ที่บ้าน เริ่มเอาใหม่ อันนี้คือต้นสาระดอกกำลังออกดอกร่วงลงมานี่คุณผู้ยิ่งเก็บดอกสาระที่ร่วงมา
ก็แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีสาระนะคะแต่ว่าตอนนี้มีสาระแล้วค่ะ อันนี้คือดอกสาระนะคะ
อ๋อ ครับตอนนี้เราจะไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับจากโซน Family นะครับเมื่อกี้ที่เราเข้าไปดู จากโซนนี้ที่บอกว่ามี14ห้องนะครับ
เดี๋ยวตังไว้
อันนี้เป็น premier ครับ มีอยู่เราเสิร์ฟเข้าไปให้คุณคณะเพื่อนพ้องน้องพี่15ห้องครับ เป็น8 single room แล้วก็เอ้ยเป็น6 single room แล้วก็8 double room ครับ single room ของทางโรงแรมคือเตียง 3.5 ฟุต 2 เตียงครับ double room อยู่ที่6ฟุต 1 เตียง แต่ว่าเข้าโซนนี้ต้องเงียบให้ผมนิดนึง เพราะว่าตอนนี้นกเงือกเขาเข้าทำรังอยู่ข้างบนนู้น
อ๋อนก
ไข่บนสุดนกตัวเมียอยู่ในรังแล้ว เดี๋ยวตัวผู้ห้องบินไป
เป็นนกธรรมชาติเป็นนกธรรมชาติหรือว่านกเลี้ยง
ใช่ครับธรรมชาติครับ อย่างไม้ที่คุณอาเห็นอันนี้มะค่าโมง
อืม
ตัวนี้ติดที่ดินมาเลยเราไม่ตัด พื้นที่เราทั้งหมด
อืม
25 ไร่แต่ว่าทำห้องแค่ 84 ห้อง ที่เหลือปลูกต้นไม้ล้วนๆครับ
อืม โอ้ถือว่าเป็น ผู้ประกอบการที่ให้ความสำคัญกับ
5โมง นกเงือกอยู่หายข้าง
เรื่อง
นกเงือก
บนครับที่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไอ้นกเงือกนี่มันสัตว์ป่าคุ้มครองป่ะ
มีบินติดปาก หออยู่ครับ
ใช่ครับ
คุ้มครองเนี่ย
ครับ
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับ
ป่าคุ้มครอง
แต่ว่า
เลี้ยงต้องขออนุญาต
เราร่วมกับทางอุทยานครับทำการอนุรักษ์กับ ทำรังเทียม
โอเค ครับ
เอายัง present นะคะ ห้องต่อไปนะคะ
ครับเชิญครับ คือตรงนี้เขาเรียกว่าโซน
ที่เนี่ย
พี่เมียค่ะ
พรีเมียร์จะเป็นเตียงเดียว
มันจะมีเตียง
อุป เตียง
ใหญ่แล้วก็มีทั้งเตียงเล็กสองเตียงนะคะ
เป็นเตียงใหญ่ อือฮึ
นี่ก็เหมาะสำหรับครอบครัว
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในห้องพักก็คล้ายกับโซน Family มีทีวีมีตู้เย็นเล็กมีการ้อนเร็วให้ กระจกแต่งตัวเราจะลดขนาดจากขนาดใหญ่เป็นเล็กลงนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันไม่หันไปทางเตียง
ห้องน้ำใหญ่เหมือนเดิมค่ะ
ห้องน้ำก็ยังคงเดิมมีอ่าง
กว้างขวาง
สวยดิโอเคสวย
ที่สำคัญที่ห้องน้ำมีที่นั่งให้ด้วยเพื่อเวลายืนแล้วเมื่อย
ใช่ค่ะ
ยืนทำอะไรวะ ตู้เสื้อผ้า คุณผู้หญิงตู้เสื้อผ้าเป็นไง เปิดดูหน่อย
ก็มีค่ะ
ก็จะมีกระป๋อง
โอ้มีชุดใส่ในห้อง
แล้วก็มี
มีเซฟด้วยแล้วก็มีไม่เปียกไม่ร้อน
ก็ เนี่ยดีแล้วครับ
ไม่เปียกไม่ร้อนคือร่ม
เพราะว่า
สัญญาณ
ลม
นะจ๊ะ
โทรศัพท์โอเคไหมเหรอ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้หญิงดูแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคนะ
ก็อินเตอร์คอมขยะ
ได้ครับ
ไปเผื่อว่าอยู่ว่าคงอยู่ห้องนี้ให้กดไปแล้วให้ตื่นยังวะ
ไม่
ไม่มี
ให้ลิงก์กันครับเดี๋ยวโทรแกล้งกันไม่
พอยังพอแล้วจะถ่ายรูปนิ่ง
ลิงก์นะไม่เอา
ถ่ายรูปนิ่ง
ให้โทรไป อันนี้เป็น premier เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นที่มี2เตียง twin ครับ
เป็นเตียง
เปิดทั่วไปอยู่ที่6ห้องลักษณะที่เป็นเตียงอยู่ 6ห้องนะครับลักษณะ
เป็นเตียงคู่
อืม
ภายในห้องเหมือนกัน
กายภาพทั่วไปก็เหมือนกันเนาะ
ใช่จะมี4ห้องที่พิเศษกว่าชาวบ้านคือเรากั้นเป็นห้องนั่งเล่นให้อยู่ทางนู้นแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยก็เลยยังเปิดให้ดูไม่ได้
โอเค
อ๋อ
น่ารักมาก
มีห้องที่แบบมีห้องนั่งเล่นด้วย
ใช่ห้องนู้นครับ
ก็คือ
แต่ว่าตอนนี้เราขอความสงบ
ข้อดีของห้องนี้เตียงคู่นี้เนี่ยถ้าคนที่มากับ
มาแฟน
สามีภรรยาเนี่ย
งอน
ถ้ารักกันสามารถดันมันชนกันได้
กันอยู่
แต่ถ้าเสร็จแล้วสามารถถีบให้ห่างออกไปได้ทำอะไรเสร็จเหรออ๋ออาบน้ำเสร็จ
ประมาณนั้น ใช่ประมาณ
อย่าคิดอย่างอื่นนะรู้นะคิดอะไรอยู่อะ ครับก็วันนี้เราก็ได้คุณนาย โอ้มาช่วยดูห้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ ที่ว่าเป็นนางแบบประจำกลุ่มแชร์เพื่อนพ้องน้องพี่เลยนะ
อันนี้จะเป็นเตียง
เตียงคู่เตียงคู่
เออ
ครับก็ตอนนี้เรากำลังจะ เดินทางไปดูโซนที่พักโซนที่3
ไปที่รถก่อนค่ะเพราะว่าต้องไปอีกค่ะ
ครับ
นี่นะคะบรรยากาศ
ก็คือ
โดยรวมคือร่มรื่นนะคะร่มรื่นนะ
ครับ มีน้ำตกที่สร้างขึ้นดูแล้วก็คล้ายธรรมชาติเนาะ สวยงาม
น้ำตกแล้วก็ธรรมชาติเยอะเลยค่ะ
ครับโดยเฉพาะน้ำตกเท่าที่เราเห็นเนี่ยถ้าหากว่าลองไม่ชอบเผ็ดก็บอกเขาว่าอย่าใส่พริกเยอะ
บอกว่าพริกน้อยๆ
พริกน้อยๆ
ค่ะ
แต่เชื่อว่าครอบครัวที่มาโดยเฉพาะคู่รักใหม่ผมว่าเผ็ดเข้าไว้
น่าจะกินเผ็ด
เผ็ดเข้าไว้ ครับตอนนี้คณะของ ทางฝ่ายขายก็พาคุณผู้หญิงจะไปดูโซนที่พักโซนที่ 3โซนที่3แล้วนะครับก็เราไปเห็นกันแล้ว2โซนนะครับ
โซนที่สามค่ะ
ด้านนี้เป็นเรือนนวดนะครับเรานวดเฉพาะในเรือนเท่านั้นนะครับราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ600นวดไทย
ค่ะ โอเค
มีสปามีส
อ่า
เพราะว่า
ปา
สำหรับหนุ่มๆนะคะมีนวดนะคะนวดอโรมานวดสปานะคะนวดคลายเครียดนะคะมีให้บริการ
เคย
ได้หมด
นวดได้อย่าเชื่อต่างๆเลย
ให้สดชื่นนะครับ
แล้วก็ข้างในจะเป็นสระว่ายน้ำสระแรกนะที่สระนี้ขอความกรุณาอย่าลง
อ่าอันนี้
เพราะ
ข้างใน
ในนี้มันจะมีเขาปล่อยปีรัญญาไว้นะ
ปลาผมค่อนข้างตัวใหญ่
ก็คือเป็นปลาทดลอง
เดี๋ยวปลาตาย
ครับ ด้านข้างหน้าเราที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นโซนริม
อันนี้ครับดีรักห้องพักของพวกพี่หมดเลย21ห้องนะวันงาน
แถบนี้เลยนะฮะ
เราเปิดแล้วทั้งบนแล้ว
อยู่ริมน้ำใช่ไหม
ใกล้แม่น้ำครับ
ริมแม่น้ำแม่กลอง
โซนนี้จะเป็นใกล้แม่น้ำ
เพชรบุรีครับ
นั่นแหละพอจากตรงนี้ก็จะไปรวมกันที่แม่กลองไง
อันนี้คือที่พี่บอกนั่งชิลกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
พอเราอยู่
ไม่ใช่ครับข้างล่างเดี๋ยวก็ขออนุญาตพาชมห้องอาหารเช้าก่อนนะครับ
อ๋อข้างล่าง ห้องอาหารเช้า
ก็คือน้ำตรงนี้จะเรียกว่าแม่น้ำเพชรแต่พอไปรวมกันที่แม่กลองก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลอง
แม่น้ำ ห้องอาหารเช้าครับแล้วก็ ตอนเช้าวันอาทิตย์เนี่ยพระท่านก็จะมารับบาตรตรงนี้เราจะตั้งเป็นโต๊ะหมู่เลย
อ๋อ
สวยงามสวยงาม
จะเข้าห้องน้ำก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เข้าไปดูในห้อง
คุณผู้หญิงเชิญ
นี่นะคะเราจะมาชมนะคะ ห้องทานอาหารนะคะ ในช่วงเช้านะคะ ของวันอาทิตย์นะคะ
กาแฟตอนเช้าเสิร์ฟเครื่องกาแฟสดตัวนี้
เชิญเลยค่ะ เข้าไปดูข้างในนะคะนี่นะคะ
ไป
รอบหนึ่งพอดีไปหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
ตรงนี้เลยนะคะ
อาหารเช้าครับตอนเช้าเราก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารไทย3อย่าง แล้วก็อาหารต่างชาติก็จะมีไส้กรอกแฮมไข่ดาว
ก็คือมี
นะครับแล้วก็
breakfast
มีออมเล็ตโชว์อยู่ตรงนู้นด้วย แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นลายขนมปังแล้วก็คอนเฟลกนะครับด้านหลังเป็นลายสลัดบาร์แล้วก็ผลไม้
อืม อืม
ส่วนกาแฟตอนเช้าเราเสิร์ฟจากเครื่องทำกาแฟสดตัวนี้นะครับกดได้ตามสะดวกเลยทั้งกาแฟและโกโก้
อืม น่ารักมาก
ด้านล่างนี่จุได้ประมาณ79ห้องแล้วก็ด้านนอก
คุณบ้านจ๋าอย่าเพิ่งขยับจะเสียงมันเข้า ขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึง
ส่วนด้านนอกก็จะเป็นปลาท่านจะมารับปลาด้านล่าง
ครับ
ประมาณ
กาแฟเป็นระบบกด
9 โมงก็จะเริ่มเลย
ปุ่ม ก็ถือว่าโอเคสามารถเลือกเมนูได้แต่ละเมนูตามชอบใจ
อาหารเช้าเปิดตั้งแต่7 โมงถึง 10 โมงครับ
อาหารเช้าขออีกครั้งฮะเริ่ม
เปิดตั้งแต่ อาหารเช้าเปิดตั้งแต่7 ถึง 10 โมง
7 ถึง 10ก็เป็นมาตรฐานถือว่าโรงแรม5ดาวทั่วๆไปรีสอร์ททั่วๆไป
ขอบคุณครับมีบางอาจถึง5 ดาว
ก็ถือว่าโอเคนะ
แต่ว่าแค่ที่คุณอาถ้าเห็นบ่อน้ำเยอะๆเนี่ยเอาบอกตรงๆเลยมันคือกฎหมายว่าโรงแรมไซส์ขนาดเนี้ย79 ห้องขึ้นไปจดทะเบียนถูกต้องต้องมีแหล่งน้ำในโรงแรมอ่ะ 15,000 ลิตรขึ้นไป
ครับ
เพราะว่าเวลาเกิดอัคคีภัยเราสามารถตักลงไปได้
อ๋ออันนี้เข้าใจได้โอเค
เราก็เลยทำบ่อน้ำค่อนข้างเยอะห้องเราเลยน้อยกว่าที่อื่น
อืม
เชิญเลย เดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟไปดีกว่าค่ะแถวบนนี้ 12 ห้องของคุณอาหมดเลย แล้วก็แถวล่างเอ้ยแถวบน 9 ห้อง
ห้องเหมือนกับเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่เหมือนครับ
ครับ โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งสำหรับห้องพักที่คณะเราจะมาพักนะครับอาจจะเห็นตอนนี้ทางแม่บ้านกำลังเก็บห้องจากที่ลูกค้ามาพักเมื่อคืนนี้ ก็ตามอัธยาศัย นะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะมีสองนะคะ แล้วก็จะมีข้างล่าง โซนนี้จะใกล้แม่น้ำ
สวยงาม
ริมแม่น้ำด้านล่างเลย
ก็คือเป็นโซนที่พัก
ใช่
ทางด้านนี้และ
ด้านนี้
ด้านนี้
อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ว่า
ก็ยังมีอีก
เน้นธรรมชาติก็คือโรงแรมนี้ที่ออกตอบโจทย์ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติแล้วก็เงียบสงบนะคะ สวยค่ะร่มรื่นค่ะ
โอ้ธรรมชาติมากๆครับนี่ก็เป็นโซนที่พักแล้วก็มีสระว่ายน้ำตามที่เห็นนะครับ มีสระใหญ่
และสระเล็กค่ะ
แล้วก็สระเล็กสระเด็ก แล้วก็ที่หลังตัว สวยงามทั้งตามธรรมชาตินะครับ น้ำลึก1.40 เมตร
นี่สระเด็ก
สระเด็กก็50 เซน ก็ถือว่า สวยงามมีความปลอดภัยสูง
แล้วยังมีสระหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกสระหนึ่งค่ะ
สระอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าสระว่ายน้ำมีถึง2สระเลยนะคะ
สะใจจริงๆอ๋อไม่ใช่สะใจนะ
ในรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ
อย่า
เรื่องอะไร นี่นะคะก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กนะคะ อันนี้จะเป็นสระแรกนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกสระหนึ่งนะคะ ที่นี่มีสระว่ายน้ำถึง2ที่เลยนะคะสำหรับท่านที่เอาครอบครัวมาเด็กๆมานะคะรับรองว่าเล่นน้ำได้ฉ่ำปอดเลยค่ะ
หวานเจี๊ยบ
ยินดีเลยฮะยินดีเลย
ครับก็เป็นโซน
อันนี้จะเป็น deluxe ครับทั้งหมด 21 ห้องแถวล่าง 12แถวบน 9ของคุณอาหมดเลย
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นที่พัก
ส่วนมากจะเป็นเตียงแบบไหนคะเตียง
ใช่ 13 เตียง double ครับแล้วก็8เตียง twin ส่วนใหญ่จะเป็น double bed เตียงใหญ่
ค่ะ
นอนด้วยกัน
นอนนอนนอน
อืม
อันนี้เป็นกรงที่เราเลี้ยงผีเสื้อไว้นะครับเข้าไปได้เลย
นอน นอน
อืม
เดี๋ยวเราไปดูห้องก่อนในถุงครับ
ค่ะ
ก็มีร้านค้าที่ระลึก
ตรงนี้ก็จะเป็น
เนี่ยคาเฟ่
คาเฟ่ครับ
มีไดโนเสาร์ด้วย
มีอะไรเนาะ อ๋อตรงนี้เป็นโซนสุดท้ายครับเป็น deluxe ครับอยู่ใกล้แม่น้ำที่สุดแต่ว่าจะไม่ทำห้องพักติดน้ำเลยด้วยความที่มันมีกฎหมายสิ่งแวดล้อม cover อยู่ทำห้องพักติดน้ำไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้ทางนี้กำลังทำอยู่ เมื่อก่อนเป็นบันไดครับทีนี้ผู้สูงวัยบอกไม่ไหวทำทางลาดเลย
ก็ถือว่าให้ความสำคัญกับ ผู้บริโภค
ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างมาก
พยายามทำทุกๆอย่างให้
ให้มันสบาย
ได้ รับการ บริการอย่างดีที่สุด
ใช่ประมาณนั้นเลยแล้วก็พื้นที่ข้างหน้าเนี้ยคุณอาจจะใช้นั่งกินนั่งอะไรก็แล้วแต่ตามสบายเลย
อืม
พื้นที่ตรง terrace หน้าห้องนี้ใช้ได้ ครับโซนสุดท้ายเป็นโซน deluxe ครับ มีอยู่8ห้องที่เป็นห้องเตียง twin ครับแล้วก็อีก3ห้องเป็น double เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะมาดูห้องกัน
ตอนนี้จะใกล้แม่น้ำที่สุดแต่ว่าทางเราไม่ทำห้องพักติดน้ำเลยด้วยความที่ผมเรียนไปแล้วว่ามันมีเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อม เชิญครับ
พวกเราต้องอยู่นี่หรอมั้ง
ไม่สะดุด แถบนี้ก็จะเป็นเตียงใหญ่ The best เตียงเดียว เครื่องอำนวยความสะดวกในห้องก็จะเป็นแนวเดียวสไตล์เดียวกัน ตู้ เสื้อผ้าตู้เย็นเล็ก ห้องน้ำจะอยู่ด้านนู้น
เหมือนกันค่ะแล้วก็มีที่นั่งสบายค่ะ
อ่า
นี่ห้องไหนที่เราทำกันได้
นั่งคุยกันนะคะสามีภรรยาปรึกษากันหลังจากที่ทะเลาะกันมานานนะคะอาจจะมาปรับความเข้าใจกันที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ
ได้ อ่า ครับอาจจะต้องตั้งชื่อลูกคนต่อไปว่าน้องแก่งกระจาน
นานาค่ะ
มานา นะครับ
นี่นะคะ
สวยงาม ครับ
ห้องน้ำที่นี่ใหญ่ทุกห้องเลยค่ะ
จะเป็นค่อนข้างจะเซตเดียวกันสเปคเดียวกัน
พวกเราเหลือเนี่ย
นี่เตียง
อันนี้จะเป็นเตียง
twin ครับ
ทวินนะคะ
เตียงทวินก็คือเตียงคู่
ค่ะ
ครับก็สวยงามตามท้องเรื่องอย่างที่ว่า
ค่ะมีโทรทัศน์มีตู้เย็นค่ะ
อืม
นี่นะ
ครับคลิปที่ทางโรงแรมกำลังฉายก็คือเป็นคลิปที่นกเงือกอย่างที่ได้นำไว้
นุ่มเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะนกเงือก ที่นี่มีนกเงือกให้เราได้ชมด้วย เนี่ยค่ะ
yes
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งแล้วก็แม่น้ำเพชรบุรีครับรบกวนใส่ชุดว่ายน้ำให้ผมนิดนึงนะครับถ้าจะลงสระ
อืม
นี่วิวสวยมาก
อ๋อคือเป็นมารยาท
นี่นะคะวิวติดแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ
ครับ
โอ้ที่ว่ายน้ำอยู่ต้องเน้นท้อง
แม่น้ำเพชรเป็นหนึ่งแม่น้ำใน
หน้าตรงนู้นครับ
จำนวนของการจะทำน้ำศักดิ์สิทธิ์ของ
จะไม่ต้องเข้า แล้วก็ ใช่
ประเทศไทย
ใช่ครับหนึ่งใน
จะต้องมีการตักน้ำที่แม่น้ำเพชร
ใช่
และก็น้ำจันทร์ที่พระราชวังสนามจันทร์
คนอยากนะไม่ใช่
ใช่ครับที่พระราชวังสนามจันทร์ด้วยครับอีกหนึ่งแห่งครับ
ตรงนี้ด้วย
เยอะ
นี้หลัง5 ทุ่มจะใช้เป็น terrace นี้เพื่อใช้ห้องพักหรือจะใช้ตรงศาลานี้
อ๋อนี่คือที่บอกว่านั่งรับประทานได้
อ๋อจะใช้ตรงไหนดีครับ
สำหรับท่านที่มาที่นี่นะครับต้องเข้าใจว่ามันอยู่ในพื้นที่ของป่าดังนั้นเนี่ยทางรีสอร์ทก็จะมีแจกเสื้อเกราะนะครับเพราะเผื่อมีการสู้รบใช่ไหม ไม่ใช่ไหมหรือใช่
เราให้เห็นอันนี้ด้วยนะ
ว้าว
หนึ่งสอง
คุณผู้หญิงเป็นไงคุณผู้หญิง
หนึ่งสอง
เอายัง มานี่ค่ะติดแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ เราสามารถเล่นน้ำข้างล่างได้ด้วย
ครับก็จะมี safety ให้นะครับสำหรับลงไปเล่นน้ำ จะมีห่วงยางหรือว่าล้อยาง ผูกเชือกไว้ ให้เราเกาะโหนเล่นน้ำ เดี๋ยววันนั้น คุณผู้หญิงก็น่าจะเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ที่จะลงไปเล่นน้ำครับแต่ว่าเรามีข้อแม้ว่าห้ามแก้ผ้าเล่นน้ำนะครับ
น่าจะลง น่าจะลงนะคะ
มันมีปลั๊กกระเป้าโดยเฉพาะคุณผู้ชาย
โซนที่ลงได้นี่บริเวณไหน
นู่นครับเอาไปกลางแม่น้ำนั่นคือต้นตะเคียนที่โตจะใช่ครับที่ยาวไปกลางแม่น้ำคือตะเคียนเต็มฟอร์ม
นี่คือต้นตะเคียนเหรอคะ
เห็นว่ามีล่องแกงยังไงครับเนี่ย
ลำละ 1,500 สำหรับคณะเราลดให้เหลือ 1,300 ครับนั่งได้8 ถึง 10 ท่านอยู่ที่ไซต์
ก็คือเล่นจากตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่
มีรถมารับที่นี่ครับไปลงเรือที่หัวเขื่อนแล้วก็ไหลทางน้ำมาพร้อมเรือยางของคนไทย
แล้วก็จะมาขึ้นที่นี่
ไหลจากที่นี่ไปอีก4 โลครับระยะทางทั้งหมด 9 กิโล
ก็มีระบบ safety มีคนดูแลความปลอดภัย
นี่ครับมีบังคับใส่ชูชีพมีคนพายเรือให้นะครับมีรถรับส่ง
โอเค
ของเจ้าหนึ่ง
สวยงาม
ฝั่งตรงข้ามของอีกบ้านหนึ่งครับ เดี๋ยวก็งั้นเอาเป็นโซนนี้นะครับแต่ว่าโล
เป็นไงไหมคุณผู้หญิง
บรรยากาศดีค่ะ
มาแล้วไม่อยากกลับ
ใช่ค่ะมันร่มรื่น
กลับแล้วอยากมาอีกไหม
มันชิลมากค่ะ
น่ารักมาก
ได้โปรดให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
ให้ฉัน ได้ทำเพื่อเธอได้ไหม อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำโซนที่2นะคะตรงนี้ก็มีสไลเดอร์ด้วยค่ะ นู่นนะคะ
เสร็จแล้ว
ก็ช่วงกลางคืนนะคะพอเราสังสรรค์ทาง หอตรงนู้นนะคะกิจกรรมตรงนู้นเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เราก็จะมานั่งชิลรอบดึกนะคะ
สันทนาการชิวรอบดึก
สันทนาการทางด้านนี้นะคะ
เดินไปเรื่อย
มาดูหมีค่ะ
นะครับได้หมดนะฮะโต๊ะตรงนี้
ตรงนี้นะคะโซนนี้ได้หมดเลยนะคะ มีหมีให้ดูด้วยค่ะเห็นหมีไหมคะ
ฮะ
เห็นหมีไหมคะ
อะไรนะ
เห็นหมีไหมคะ
ไม่รู้นะยังไม่ได้กลิ่นเลย
โอ้น้ำแรงมากเลย
หมีอ้วนมากไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชาย
เห็นอะไรนะเห็นอะไร
เห็นหมีไหมคะ
แล้วโซนที่เราแจ้งไปอย่างว่าตรงนี้ลงน้ำลงได้เนี่ย
ยังไม่ได้กลิ่นยังไม่ได้กลิ่น
ตรงนี้เล่นน้ำได้แต่ว่าข้างนอกนั้น
บริเวณเนี้ย
เพราะเวลาเล่นเรือยางจะไปตรงนั้น
ครับ
นี่ค่ะทางนี้เล่นได้นะคะ ตรงแต่ถ้าข้างนอกนั้นมันก็จะอันตรายนะคะ
ของเราจะไปขึ้นที่ ริเวอร์
ครับโอเคแต่ว่าก็ยัง
แต่ถ้าเราเกลียดใครนะคะให้เขาเล่นข้างนอกได้เลยนะคะ
<laughs> คือถ้าอย่างที่เห็นนะเขาเรียกว่าไปล่องแก่งก็อย่างที่เห็นนะฮะ
เมื่อวันเสาร์ก็ลง
ก็จะ มีใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ลอยน้ำไป
ใช่
สำหรับแขกที่เรามาพักกันเนี่ยเราจะเล่นกันในโซนนี้ก็ได้ถ้าไม่ไปล่องแก่งประมาณนี้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะ
ครับก็คาเฟ่ครับเชิญเลยคาเฟ่เปิดบริการตั้งแต่9โมงเช้านะครับวันธรรมดาถึง2ทุ่มถ้าเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์จะถึง4ทุ่มนะครับจุดเด่นของคาเฟ่ก็ตามชื่อเลยครับนาบีคาเฟ่เรามีกรงเลี้ยงผีเสื้ออยู่ด้านนู้น
อืม
ครับไปดูกันไหมครับ
นาบีวัดแล้วมันเสื้อ
นาบีแปลว่าผีเสื้อนะครับ
ครับก็โซนคาเฟ่นะครับ อย่างที่เรียนไว้
คาเฟ่คือยาวทั้งริมน้ำทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโซนคาเฟ่หมดเลยแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้ามาเราชอบมาถ่ายรูปที่สุดคือกรงเลี้ยงผีเสื้อ
อืม โอเคสวยงาม
ใช่เลยครับอ๋อโชคดี หนอนกระท้อนออกพอดี
อืม
อะไรนะ
ผีเสื้อหนอนกระท้อนเป็นจุดดูผีเสื้อที่ใหญ่สุดในเอเชียทีนี้ด้วยความที่ลูกค้าผมอ่ะบางทีจะมีทั้งเด็กน้อยไปถึงอาม่าอากงเนี่ยขึ้นไปไม่ไหวแล้วบ้านเก่าเราก็เลี้ยงให้ดูเลย มาถึงเด็กๆก็สามารถให้อาหารผีเสื้อได้หรือว่าดูวงจรชีวิตเขาพวกนี้เป็นดักแด้ของหนอนกระท้อนทั้งหมด
ครับก็คือผีเสื้อเขาจะมาวางไข่อยู่ที่ต้นกระท้อนที่ใบกระท้อน
หนอนกระท้อนคือเจ้าตัวใหญ่ ใช่ครับคือประเด็นคือ ตัวหนอนเขากินใบกระท้อนเพราะเราเรียกว่าผีเสื้อหนอนกระท้อน
อืม
ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นผีเสื้อกาฝากผีเสื้อปีกไข่ใหญ่ผีเสื้ออะไรพวกนี้ครับเต็มเลยเข้ามาข้างในได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ตัวใหญ่ เดี๋ยวออก
สวยงาม
ใช่พวกนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปให้เรา
ธรรมชาติ
แผนเลย
เป็นแค่นอนผีเสื้อไม่เหลือเยื่อใยอะไรใครได้ดื่มกิน
ชอบกินก็ได้
ธรรมชาติ เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบธรรมชาติที่แท้ทรูเลยค่ะ
ครับในห้องนี้ก็เป็นห้อง คาเฟ่อีกห้องหนึ่งนะครับมี ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นอซอรัส ตัวนี้ก็น่าจะเป็นลูกที่เริ่มโต ยังถือว่าเป็นวัยเด็กกำลังเข้าวัยรุ่น
อุ้ย เดี๋ยวยัง อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยนะคะเรามีไดโนเสาร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย Hello you
เขาบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
จับมือไดโนเสาร์ได้ไหมคะ
จับได้จับได้จับได้
นี่นะคะเป็นการจับมือไดโนเสาร์นะคะครั้งแรก
ใช้มือขวาที่ใช้มือขวาดิ
อุ้ย มือนิ่งกว่าเราเลยอ่ะ
ใช่ป่ะแสดงว่าเขาใช้โลชั่นดีมาก ครับก็ปิด คลิป present การมาสำรวจ รีสอร์ทที่นานาแก่งกระจาน ให้เห็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ ริมแม่น้ำพีบูเรสเพชรบุรี หนึ่งในสายน้ำสำคัญที่ เวลาทำน้ำพิพัฒน์สัตยาจะต้องใช้ในน้ำแม่น้ำแห่งนี้ด้วยหนึ่งแห่ง สายน้ำนี้จะอยู่ด้านทิศตะวันตกของตัวรีสอร์ทที่เราจะมาพักกัน ครับก็ ในรีสอร์ทด้านริมแม่น้ำ นอกจากนั่งชิลๆแล้วเนี่ยยังมีนั่ง แช่น้ำได้ด้วย นะครับ
ไม่รู้จะหงายท้องหรือเปล่า
ไม่หงายดิ สามารถทำสปาเท้าได้ให้ปลาตอด หรือเปล่า
เย็นมากเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศคือแบบธรรมชาตินะคะที่แบบว่า ได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะที่แท้จริงเลยนะคะเพราะว่ารีสอร์ทแห่งนี้คือเขียวขจีนะคะแล้วก็ร่มรื่นนะคะ นี่ค่ะ
ครับก็อย่าลืมนะครับ ท่านที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยต้องรีบตัดสินใจก่อนที่เราจะปิดการจอง หากว่าเกิดอยากจะมาแล้วเนี่ยถ้าเราปิดการจองของกลุ่มแล้วเนี่ยท่านจะต้อง จองเองหรือเปล่ายังไง ไม่มาแล้วจะเสียดาย
19-20 เมษายนนี้เราเจอกันนะคะกับการปิดแชร์เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะปีที่ 10 ค่ะ
ขอบคุณครับคุณผู้หญิง